มีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะบางอย่างที่มันอาจจะไม่เหมือนกับพันธุ์ดั้งเดิมนะฮะนะลักษณะของฝีดาษลิงดั้งเดิมนะก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับได้ฟังนะฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรเนี่ยมันเป็นไวรัสชนิด ดี เอ็น เอ ไวรัสไม่ใช่ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสแบบโควิด สิบเก้า นะแต่ก็พบว่าเฮ้ยมันมันก็กลายพันธุ์เหมือนกันนะกลายพันธุ์ไวกว่าเดิมไปถึง สิบสอง เท่านะครับบอกว่ามีผื่นก่อนที่มีอาการทางระบบอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันมีความพิเศษขึ้นมาในในการระบาดในช่วงปีนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่มันมีตุ่มสักตุ่มเดียวแล้วก็มีผื่นขึ้นมาเฉยๆไม่มีอาการอย่างอื่นประกอบที่เราบอกว่ามันต้องมีไข้นะมีนู่นมีนี่อ่ะมันไม่มีอะครับแล้วก็อันเนี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในการนึกถึงโรคมีผื่นมีตุ่มหนองที่เปลี่ยนแปลงไปนะนี่คือที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า ฝีดาษลิง เปลี่ยนไปนะฝีดาษลิงเปลี่ยนไป สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ เรามาคุยกันเรื่องของโรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรนะฮะ monkeypox นะตอนแรกก็คิดว่าแหมคงพูดคลิปเดียวจบนะนี่ก็ยังมีลูกต่อเนื่องหน่อยนะครับเพื่อจะให้เราได้ข้อมูลโดยละเอียดนะครับมันมีประเด็นที่มีบางอย่างที่มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอันก็ที่ผมเล่ามาเป็นผู้ป่วยฝีดาษลิงที่มันมันเป็นตามทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่มันเริ่มเป็นอาการมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่พอมาในกลุ่มที่มันเป็นโรคอุบัติใหม่ขึ้นมาในช่วงนี้ครับนะที่มีการรายงานทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยนะผู้ป่วยฝีดาษลิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการนะนำทางกายมาเลยนะบางรายก็ อาจจะ มีแค่รอยโรคเฉพาะที่ผิวหนังหรือพบที่อวัยวะเพศนะครับหรือมีรายงานผู้ป่วยที่มีรอยโรคเฉพาะในช่องปาก หรือลำคอเท่านั้นนะนะครับอ้าวก็มันไม่ค่อยเหมือนเดิมมาสินะครับไอ้ที่เวียไข้ปวดเนื้อปวดตัวมีต่อมน้ำเหลืองโตอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แล้วมันมีอะไรที่มันผิดแผก แตกต่างไปซึ่งงานวิจัยนะที่ตีพิมพ์ใน บี เอ็ม เจ นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะเขาว่าศึกษาในผู้ป่วยฝีดาษลิง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะที่ลอนดอนนะครับตั้งแต่ช่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี้ยนะครับช่วงพฤษภากรกฎาเนี่ยนะครับ เขาก็พบว่าใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเนี่ยทุกรายเป็นชาย นะทุกรายเป็นชายอ้าวเจอแต่ผู้ชายฮะที่เขา study มาวิจัยมานะแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนเนี่ยเป็นเกย์เป็นกลุ่มที่รักสองเพศนะรักเพศชายแล้วก็รักสองเพศนะเป็นเกย์เป็นไบเซ็กชวลแล้วก็ทุกรายนี่พบว่ามีผื่นที่ผิวหนังมีผื่นที่เยื่อบุเยื่อบุนะครับเช่นในในอุ้งปากก็เรียกว่าเยื่อบุนะ ภาษาฝรั่งเขาเรียก mucocutaneous แล้วก็มีผื่นที่อวัยวะเพศเนี่ยถึง ห้าสิบหก จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีผื่นที่ทวารหนัก สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีอาการมีไข้ปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอ่อนเพลียอะไรเนี่ยที่เขาเรียกอาการทางระบบเนี่ยนะครับนะ system symptom นะครับ แค่ แปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นอาการเฉพาะที่มีอาการไม่ไม่มีอาการทางระบบ ซึ่งอาการทางระบบที่เขาพบบ่อยก็เช่นการมีไข้ ก็พบ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมน้ำเหลืองโต ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่เมื่อกี้เราพูดกันไปว่าเออแต่เดิมเนี่ยไอ้ต่อมน้ำเหลืองโตทั่วตัวเนี่ยมันเป็นจุดเด่นเนี่ยนะที่จะแยกไข้ ที่เกิดจากฝีดาษลิงกับฝีดาษคนเนี่ยออกจากกันใช่ไหมแต่พอเอาเข้าจริงให้รุ่นใหม่ที่มันเจอการระบาดใหม่เนี่ยมันมีต่อมน้ำเหลืองโตแค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมีแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอาการทางระบบก่อนที่จะมีผื่นอ่ะมีอาการไข้ปวดเนื้อปวดตัวอ่อนเพลียนะปวดหลังอะไรเนี่ยมีการนำก่อนที่มีผื่นเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอาการทางระบบเนี้ยหลังที่จะมีผื่นเนี่ย สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีผื่นมาก่อนอ่ามีผื่นขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็พบอีกว่า มีแต่ผื่นไม่มีอาการไข้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไม่มีอาการทางระบบเนี่ยถึง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่เลยทำให้เกิดมีความยากครับว่าอยู่ๆเอ้าไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นนะมีแต่ผื่นอย่างเดียวแล้วก็พบว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเจ็บทวารหนัก สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็บคอนะเจ็บคอคอข้างในนะเจ็บในคอนะครับคอหอยนะครับ อวัยวะเพศบวม สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีแผลในปาก สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแผลที่ต่อมทอนซิล สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มนี้คนไข้ที่เขาทำการศึกษาวิจัยพบว่า สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะมีการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมด้วย แล้วก็มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆที่เรียกว่า sexual transmitted disease ร่วมด้วยอีก สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในกลุ่มคนไข้ทั้งหมดเนี่ยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก สิบเก้า หรือ ยี่สิบ รายนะครับ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอาการที่เป็นสาเหตุที่ต้องนอนโรงพยาบาลก็คือเจ็บทวารหนัก นะเจ็บทวารหนักแล้วก็อวัยวะเพศบวมก็คนไข้เป็นผู้ชายทั้งหมดนะอวัยวะเพศก็อวัยวะเพศชายนะครับอัณฑะบวมนะลึงบวมแต่ก็ไม่มี เสียชีวิตเลยนะฮะที่เขาศึกษาเนี่ยนะครับไม่มีรายใดเสียชีวิตเลยนะครับ ซึ่งในรายงานจาก บี เอ็ม เจ ที่ว่ามาเนี่ยนะครับก็สอดคล้องกับข้อมูลที่เคยตีพิมพ์ในวารสาร เอ็น อี เจ เอ็ม นะฮะซึ่งอันนี้ก็อาจจะสอดคล้องกันด้วยมียกตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งด้วยว่าอายุ ห้าสิบสาม ปีนะมาด้วยมีตุ่มที่ต้นขาตุ่มเดียวอะครับตุ่มเดียวแล้วต่อมาก็บวมแดงใหญ่แล้วก็ปวดมากขึ้นแล้วก็ไม่มีไข้ไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่บอกว่ามีผื่นก่อนที่มีอาการทางระบบอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันมีความพิเศษขึ้นมาในในการระบาดในช่วงปีนี้นะครับอันนี้ก็ สิ่งสำคัญก็คือว่าการที่มันมีตุ่มสักตุ่มเดียวมีผื่นขึ้นมาเฉยๆไม่มีอาการอย่างอื่นประกอบที่เราบอกว่ามันต้องมีไข้นะมีนู่นมีนี่อ่ะมันไม่มีอะครับนะอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในการนึกถึงโรคตามที่เราบอกว่าอันนี้เป็นผู้ป่วยสงสัยผู้ป่วยเข้าข่ายผู้ป่วยยืนยันนะถ้าเป็นผู้ป่วยยืนยันคืออะไรก็ตรวจ เชื้อโดยการตรวจสารพันธุกรรมหรือที่เรียกว่าการตรวจด้วย Real Time พี ซี อาร์ นะครับตรวจด้วย Real Time พี ซี อาร์ ก็จะเจอลักษณะของเชื้อกลุ่มของ monkeypox ออกมานะฮะก็ เด่นๆที่อาจจะต้องทำให้เราสงสัยเออเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมจริงๆเว้ยนะอ่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับอะไรที่จะทำให้เราต้องสงสัยว่ามันไม่เหมือนเดิมเนี่ยครับเราก็ดูเลยครับว่าที่มัน มันอาจจะทำให้เราต้องคิดซึ่งมันไม่เป็นตามแพทเทิร์นรูปแบบปกติที่เคยเป็นเช่นมีผื่นหรือมีแผลนะก็ไม่ไม่เยอะนะไม่เกินสิบจุดแล้วก็อาจจะเป็นอยู่ที่เดียวแล้วมักจะไปอยู่ในที่ลับอ่ะอันนี้เริ่มทำให้เราต้องกลับมาคิดแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยที่มันจะเกิดจากสิ่งที่เราว่าเนี่ยนะครับ นะเมื่อเปรียบเทียบกับคนไข้ในอดีตนะครับที่ที่เกิดในคองโกเพราะว่าเชื้อมันอาจจะเป็นกลุ่มของคองโกเบซินเนี่ยนะครับเขาเคยรายงานไว้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันว่าเฮ้ยผื่นมันไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลักษณะลำดับขั้นของการเปลี่ยนแปลงของผื่นจากจุดเริ่มต้นไปจนกว่ามันจะเปลี่ยนไปตามระยะเวลาจนกว่าจะหายเอ้ยมันก็ไม่เหมือนเดิมเว้ย แล้วก็อาการที่มันเพิ่มเข้ามากลายเป็นอาการหลักแทนที่จะเป็นต่อมน้ำเหลืองโตนะมีไข้มีปวดกล้ามเนื้ออะไรมันกลายอาการหลักไปเป็นเจ็บทวารหนัก แล้วก็อวัยวะเพศบวมนะครับอันนี้ก็อาจจะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมา เกิดว่าต่อมเอ๊ะต้องกลับมาทำงานมากขึ้นว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ไม่เป็นเหมือนกับที่ที่เคยเห็นนะครับนะ ในเด็กอ่ะ มีได้ไหมเนี่ยเออในเด็กก็มีได้เหมือนกันนะในเด็กนะฮะซึ่งข้อมูลตอนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับฝีดาษลิงในเด็กก็ยังมีน้อยว่าที่ระบาดตอนนี้ ก็จะเป็นสายพันธุ์ West African แอฟริกันตะวันตกนะครับซึ่งอดีตที่ผ่านมาการระบาดมันเป็นพวกสายพันธุ์คองโกเบซินนะครับซึ่งคองโกเบซินก็อย่างที่บอกตอนแรกครับมันอัตราตายมันสูงกว่าอยู่แล้วตาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ West African ตายสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในรายงานวิจัยที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ไม่ไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับแต่ก็คิดว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ West African เนี่ยอัตราการเสียชีวิตหรือความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นในเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ไม่น่าจะมากนักนะครับฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรเนี่ยมันเป็นไวรัสชนิด ดี เอ็น เอ ไวรัสไม่ใช่ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสแบบโควิด สิบเก้า นะแต่ก็พบว่าเฮ้ยมันมันก็กลายพันธุ์เหมือนกันนะกลายพันธุ์ไวกว่าเดิมไปถึง สิบสอง เท่านะครับพบว่ามีข้อมูลเด็กที่ติดเชื้อจากคนในครอบครัวก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับซึ่งใน อดีตเนี่ยนะครับสายพันธุ์ คองโกเบซินซึ่งมีเคยมีรายงานผู้ป่วย ฝีดาษลิงในเด็กก็พบว่าอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเช่นพวกสมองอักเสบนะการติดเชื้อรุนแรงเรียกว่าเนื้อใต้หนังอักเสบนะเซลลูไลติสมีปอดบวมหรือมีการติดเชื้อในกระแสเลือดมี septicemia หรือมีเป็นฝีมีทางเดินหายใจอุดกั้นจากการที่มันมีต่อมน้ำเหลืองบวมโตนะครับหรือมีกระจกตาอักเสบที่เรียก keratitis เป็นแผลที่กระจกตาแล้วก็ความเสี่ยงนะครับถ้าเป็นเชื้อพันธุ์เดิมเนี่ยนะพันธุ์คองโกเบซินเนี่ยที่เขาเคยมีรายงานไว้เนี่ยก็พบว่าเออถ้าอายุต่ำกว่า แปด ปีนะมีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะมีโรคผิวหนังอย่างอื่นเช่นเป็นผิวหนังแพ้แบบไม่ทราบสาเหตุเป็น atopic dermatitis นะครับหรือเด็กที่เออมีประวัติแพ้ผื่นผ้าอ้อมนะครับเขาเรียกว่า diaper dermatitis หรือพวกที่มีผิวหนังอักเสบอยู่บ่อยๆพวก eczema นะครับหรือมีแผลตุ่มตามผิวหนังจากแผลพุพองนะพวก impetigo อะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะทำให้ผิวหนังไม่แข็งแรงและมีโอกาสรับเชื้อสัมผัสไวรัสทางผิวหนังได้ง่ายนะครับข้อมูลในอินเดียเนี่ยนะครับก็พบว่าฝีดาษลิงในช่วงระยะฟักตัวเมื่อกี้ผมบอกทั่วไปก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับแต่ว่าข้อมูลในอินเดียก็มีระยะฟักตัวอยู่ประมาณสัก ห้าถึงยี่สิบเอ็ด วันนะโดยที่คนไข้อาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้นะไม่มีไข้ไม่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไม่ปวดเนื้อตัวไม่มีผื่นนะแต่ก็สามารถที่จะแพร่เชื้อ ทางละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายไอจามนะที่เรียกว่า droplet นะฮะ droplet transmission ได้นะครับซึ่งประสิทธิภาพในการแพร่เชื้อ ก็อาจจะไม่แตกต่างจากระยะที่มีอาการที่ชัดเจนคือมีผื่นมีตุ่มมีอะไรที่ชัดเจนนะครับนะ แล้วก็รายงานในอินเดียนี่ก็พบว่าก็พบมีอัตราการเสียชีวิตประมาณสัก สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มจากเดิมอัตราเสียชีวิตเนี่ยที่มีรายงานในอินเดียก็เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็ทำให้เราคิดว่าจะพิจารณาจากอาการของผู้ป่วยแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะอาจจะไม่เพียงพอ ก็อาจจะต้องพิจารณาข้อมูลประกอบกันไปด้วยนะครับทีนี้ในประเทศไทยนะในประเทศไทยที่ตอนนี้แลบที่รามาธิบดีกับแลบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ถือว่าเป็นแลบที่ทำงานยืนยันร่วมกันนะครับในการวินิจฉัยคิดว่าจะเล่าสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องไวรัส ฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรแต่ว่าพอเล่าไปเล่าแล้วก็ติดลมนะครับว่ามีเรื่องนู้นก็น่าอยากเล่าเรื่องนี้ก็อยากเล่าเพื่อให้พวกเรามีความรู้ความเข้าใจนะแต่ไม่ใช่ให้วิตกกังวลตื่นตระหนกนะครับพอรู้เข้าใจเราจะได้ปฏิบัติตัวถูกต้องนะครับซึ่งการติดเนี่ยมันก็อาจจะติดทางการหายใจก็ได้แต่นั่นหมายถึงว่าต้องอยู่กันใกล้ชิดนะครับติดทางสัมผัสแต่ไม่ใช่การมีเพศสัมพันธ์นะแต่การสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อแบบใกล้ชิดกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับนะอันนี้ก็จะทำให้ติดได้จากที่ผมเล่าข้อมูลมาให้ฟังมันเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่มันเป็นโรคที่ติดต่อทางการสัมผัสกันใกล้ชิดได้ทางลมหายใจก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ผมจะนำทั้งแพทย์แผนไทยบ้างแพทย์แผนปัจจุบันบ้างมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ